สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาคุยเรื่องสุขภาพกับหมอโอกันนะครับ ผมหมอโอนะครับเป็นอายุรแพทย์โรคไตโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 แอร์พอร์ตนะครับหลายๆคนนะครับที่มีปัญหาในส่วนของปัสสาวะบ่อยนะครับปัสสาวะกระปิดกระปอยนะครับปัสสาวะไม่สุดนะครับแสบขัดในส่วนของอาการตรงนี้ที่จะนำมาต้องระวังว่าเราเนี่ยอาจจะมีปัญหาในส่วนของกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับ สาเหตุของกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับเกิดจากมีการติดเชื้อแบคทีเรียในระบบทางเดินปัสสาวะก็คือกระเพาะปัสสาวะเรานั่นเองนะครับแล้วในส่วนของกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยตัวแบคทีเรียตัวนี้เนี่ยมาจากไหนนะครับการที่แบคทีเรียจะเข้ามาสู่ในกระเพาะปัสสาวะเราได้นะครับส่วนมากเนี่ยก็จะเข้ามานะครับทางระบบทางเดินอุจจาระของเรานะครับเช่นมาจากในส่วนของการที่เราถ่ายอุจจาระนะครับแล้วเช็ดไม่สะอาดนะครับตรงนี้ก็จะทำให้แบคทีเรียที่อุจจาระนะครับเข้ามาทางท่อทางเดินปัสสาวะแล้วเข้ามาที่กระเพาะปัสสาวะทำให้เกิดอาการกระเพาะปัสสาวะอักเสบซึ่งอาการก็จะตามมาแบบที่พูดไปเมื่อตะกี้นะครับว่ามีอาการปัสสาวะไม่สุดปัสสาวะบ่อยปัสสาวะแสบขัดปัสสาวะกระปิดกระปอยได้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็อาจจะมีในส่วนของปวดหน่วงท้องน้อยได้นะครับ เพศหญิงนะครับมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อกระเพาะปัสสาวะมากกว่าเพศชายนะครับเนื่องจากว่าเพศหญิงมีทางเดินปัสสาวะสั้นกว่าเพศชายนะครับพอมีทางเดินปัสสาวะสั้นแบคทีเรียนะครับก็จะเข้าไปได้ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นผู้หญิงส่วนมากก็จะมีติดเชื้อกระเพาะปัสสาวะมากกว่าผู้ชาย เนื่องจากว่าในส่วนของกระเพาะปัสสาวะเราเนี่ยพอมีการติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะเราเนี่ยอาจจะลุกลามเข้าไปที่กรวยไตนะครับแล้วก็ทำให้มีการติดเชื้อลุกลามเข้าไปในกระแสเลือด กลุ่มผู้ป่วยนะครับที่สูงอายุนะครับมีโรคประจำตัวนะครับเช่นเบาหวานไตวายเรื้อรังนะครับผู้ป่วยที่ได้ยากดภูมิคุ้มกันนะครับซึ่งทำให้ภูมิคุ้มกันต่ำทำให้มีการติดเชื้อได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เรารักนะครับเราไม่อยากให้เขาเสียชีวิตจากเรื่องง่ายๆแค่การติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะนะครับเราควรที่จะมาดูแลยังไงนะครับเพราะฉะนั้นการป้องกันเราจะฝากไว้ในการป้องกันในส่วนของทางเดินปัสสาวะอักเสบ7ข้อนะครับ ข้อแรกเลยนะครับก็คือให้ทานน้ำมาเยอะนะครับการทานน้ำวันหนึ่งก็ประมาณลิตรครึ่งหรือประมาณสัก8แก้วนะครับการทานน้ำเนี่ยทำให้ปัสสาวะเราเนี่ยขับเชื้อโรคออกมาเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ในหลายคนก็ถามหมอโอตลอดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้เรามีโอกาสที่ยิ่งเราปัสสาวะแสบขัดนะครับแล้วเรายิ่งทานน้ำเข้าไปนะครับมันจะยิ่งไม่แสบขัดมากขึ้นนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงแรกเนี่ยเราจะมีปัสสาวะแสบขัดพอระยะเวลาหนึ่งเช่นผ่านไป6ชั่วโมงนะครับ24ชั่วโมงนะครับปัสสาวะเราก็จะเริ่มไม่แสบขัดนะครับเพราะฉะนั้นตอนแรกก็จะอาจจะปัสสาวะแสบขัดนิดนึงก็อดทนนิดนึงนะครับแต่จะดีแน่นอนถ้าเกิดเราทานน้ำเยอะอันที่2ก็คือไม่กั้นปัสสาวะนะครับเพราะว่าการกั้นปัสสาวะจะทำให้กระเพาะปัสสาวะเรามีการค้างของน้ำปัสสาวะและแบคทีเรียก็จะเข้ามาเจริญเติบโตได้นะครับอันที่3ก็คือต้องพยายามปัสสาวะให้สุดนะครับเนื่องจากว่าการที่ปัสสาวะไม่สุดนะครับจะทำให้ น้ำปัสสาวะค้างอยู่ในกระเพาะปัสสาวะ และมีการติดเชื้อได้ง่ายนะครับ อันที่4นะครับก็คือควรที่จะหลีกเลี่ยงอาหารนะครับที่มีในส่วนของการระคายเคืองกระเพาะปัสสาวะนะครับ เช่น ชากาแฟ แอลกอฮอล์น้ำอัดลมนะครับ ตรงนี้จะทำให้มีอาการติดเชื้อกระเพาะปัสสาวะได้มากขึ้น เราควรที่จะหลีกเลี่ยงนะครับ แล้วก็อันที่5นะครับควรขยับตัวไปมาไม่นั่งอยู่ท่าเดินนานๆหรือว่าขยับตัวบ่อยๆนะครับ แต่กลุ่มที่จะมีปัญหาโดยทั่วไปถ้าเป็นวัยหนุ่มสาววัยทำงานทั่วไม่มีปัญหาครับ จะเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มผู้ป่วยนอนติดเตียง ผู้ป่วยอัมพาตอัมพฤกษ์เส้นเลือดในสมองตีบกลุ่มพวกนี้นะครับก็จะทำให้ ไม่ค่อยขยับตัวนะครับ โอกาสที่จะมีการติดเชื้อก็จะมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราควรจะพลิกตัวคนไข้ พยายามให้คนไข้มี activity บนเตียงนะครับ เพื่อจะเป็นการกระตุ้นทำให้มีการปัสสาวะเพิ่มมากขึ้น อันที่ 6 ก็คือผู้ป่วยหลายๆคนนะครับไม่ควรที่จะไปซื้อยากินเองนะครับ เนื่องจากว่าการที่เราพอเรามีกระเพาะปัสสาวะอักเสบปั๊บไปร้านขายยาไปซื้อเนี่ยไม่ตรงกับเชื้อโรคที่เป็น หรือไม่ก็อาจจะทำให้มีโอกาสเชื้อดื้อยาได้นะครับ รักษาครั้งต่อไปก็อาจจะไม่ดีนะครับ สุดท้ายก็คือในส่วนของกระเพาะปัสสาวะของเราก็คือ ถ้าเกิดว่ามีอาการมากขึ้นนะครับ ควรที่จะมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาล เราจะมีการให้ยาปฏิชีวนะประมาณ 3-5 วันนะครับ แล้วก็อาการก็จะค่อยๆดีขึ้น 7 ข้อนี้จะเป็นตัวหลักๆ ที่เราสามารถที่จะป้องกันไม่ให้มีการติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะได้นะครับ แต่ในส่วนของคำถามหลายๆคำถามที่ถามหมอโอมานะครับ ในส่วนของผู้ป่วยที่มารักษานะครับ ก็จะมีเช่นถามว่าจะมีการเกิดซ้ำได้ไหมนะครับ เราจะต้องตรวจเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ในส่วนของข้อแรกคือมีการเกิดซ้ำได้ก็ถ้าเกิดว่าเรามี risk factor หรือภาวะเสี่ยงนะครับ เช่นเราอาจจะทานน้ำน้อย กั้นปัสสาวะโอกาสที่เราจะเป็นซ้ำได้ อันที่2ก็คือควรจะตรวจเพิ่มเติมอะไรไหม นอกจากการตรวจปัสสาวะนะครับในบางคนที่มีการติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะบ่อยๆนะครับ ควรจะมีการทำอัลตราซาวด์เป็นเคสๆไปนะครับ อาจจะตรวจเพิ่มเติมได้ ในวันนี้นะครับการคุยเรื่องสุขภาพกับหมอโอนะครับจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็รอติดตามในคลิปต่อไปนะครับ สุดท้ายก็ขอฝากไว้สั้นๆว่าถ้าเกิดว่ามีความผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะกระปิดกระปอยนะครับ หรือไม่ก็มีแสบขัดนะครับ ต้องระวังว่ามีทางเดินปัสสาวะอักเสบนะครับ ควรที่จะดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ทานน้ำเยอะๆนะครับ แล้วก็เข้าห้องน้ำบ่อยๆ ไม่กั้นปัสสาวะ สุดท้ายถ้ามีอาการควรมาพบแพทย์ไม่ควรซื้อยากินเองครับผมงั้นวันนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ